อย่างแรกนะมึงต้องดู damage ตัวเองก่อนเว้ยว่าทำได้แค่ไหนแบบเฮ้ยถ้า damage เท่าแทงเงี้ยแล้วแบบ เราแพ้ไฟวะอ๋ออาจจะเป็นมันเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยอันนี้คิดได้นะเว้ยแต่มึง damage 4,000เองอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ และไอ้เหี้ยเกนจิเคาน์เตอร์เหี้ยอะไรกูไม่เห็นทำเหี้ยอะไรใครได้เลยล้วงยังไม่ได้เลยไอ้สัส
มันทำใครได้มันทำเหี้ยอะไรใครได้สองตัวเลยสองรอบที่ผ่านมามันทำเหี้ยอะไรได้บ้างไอ้เกนจิทีมเราอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า เออ เออ ไอ้เหี้ย
ยิงเอาไง damage มันยังน้อยกว่ากูหมดเลยนะเว้ย
ป้อมฝั่งนู้นน่ะกูยังต้องเป็นคนยิงอ่ะป้อมอ่ะเออ ไอ้เหี้ยน้อยกว่าซับนี่คือเหี้ยแล้วนะคือเหี้ยมากๆอ่ะเออ
เหี้ย สองรอบเลยนะเว้ยเล่นสองรอบอะเกนจิ damage น้อยกว่า sup สองรอบอะไอ้เหี้ย
แม่ง
ถ้า damage น้อยกว่าแต่
คือมัน
score feed มันขึ้นนะยังพอทำใจยังพอรับได้
โอ้โห
แต่เนี้ยไม่ขึ้นเลย
kill มันก็ไม่มีเว้ย
เออ
kill มันยังน้อยอยู่เห็นไหมที่กูดูตอนแรก
ใช่
eliminate ยังไม่ถึง10 อ่ะ
ใช่น้อยอ่ะน้อยอะไม่ถึง 10อ่ะ
โอ้ น้อยอ่ะไอ้เหี้ย พระเจ้า
แล้วตอนหลังที่ฟาร่า damage ขึ้นเพราะว่ามันไม่มีตัวยิงมันอ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่มีตัวยิงมันเว้ยที่บอกอ่ะมันฟรีเว้ย support ยังไม่เป็นไรเลย
ใช่มันไม่มีตัวยิงมันฟรีอ่ะ คือแปลกมากตรงที่แบบไอ้เหี้ยมันโดน ulti กูแล้วไม่มีใครตายเลยฝั่งนู้นไม่ได้ใช้ ulti save เหี้ยอะไรเลยนะเว้ย คือ ไลฮาร์ดก็ตีกูฟรีๆอ่ะแปลกมากอ่ะมันไม่ได้เอาโล่กันเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
โอ้โห ให้ตายเถอะ
ใช่ แต่แมปเมื่อกี้ยังดีนะฝั่งนู้นมันยังรู้ว่าปัญหามันอยู่ที่อะไร
เออ
มันพิมพ์
โอ้ใครก็รู้วะเหี้ย
เออถ้าฝั่งนู้นน่ะแบบไม่แบบกวนตีนเรานะเว้ยมันรู้อยู่แล้วปัญหาคืออะไรอ่ะโอ้โห
ใส่
โอ้ นี่เห็นปัญหา
โอ้
ตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ยโดดไป
โอ้ anti-heal
โห anti-heal โห
ฮิวแทบไม่ขึ้นเลย
ยามดูดเลือดอยู่
เออ
เกจิตายแล้วได้เกจิไปแล้ว
สวย
ดันอยู่
โอ้แอดยิงฟรี เฮ้ยไปตายเฉยๆคนแรกกูโคตรงงมึงเอามาทำไมวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูตามจังได้อยู่นะกูไม่ได้ตามตรงเนี้ย
ดีว่าจะแตกแล้ว
เป็นบอล
โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่จะตาย
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
3 วิจะมีลูกบอลแป๊บนึงปล่อยแล้ว
ไม่ไหวอย่าฝืน
นาตายแล้ว
นึกคำนี้ไว้ไม่ไหวให้ถอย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 มาฮิวแล้วไอ้เต็มแล้วค่อยดันไปใหม่
นี่นาไปแล้ว ไม่ไหวดันเข้าไปเลยใช่ไหมได้ไม่ไหวดันเข้าไปเลย
โอ้ยเฮียฟังสักอย่างดิเว้ย
ดูดเลือด ดูดเลือด <chuckles> มันได้ยินไม่ชัดอะ
โอ้โหไม่ยินไม่ชัดตอบกลับมาทุกคำเลย
<chuckles> คุณรู้ได้ยังไง
ดีไม่ชัดแม่งตอบกลับทุกคำเลยเฮีย
คุณรู้ได้ยังไง คุณใส่หูฟังอะไรเนี่ย
เออจะได้ยินไม่ชัดอะ
<chuckles> ตอบไป
ตอบมาหมดเจ็บ
เป็นเรื่องเป็นราว <chuckles>
โอ
เอ้า
เออ้
ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงยืนสแปมฝั่งนี้ก็ได้เพื่อนรูมึงเข้าไปโดนฆ่าได้ยังไงมันอยู่ในรูอะ <chuckles> จังเล็ดนะเว้ย <chuckles> อยู่ไหนเนี่ยแทงมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
โอ้ยแม่งตายทีละคน
ต้องถอยแล้วโยต้องถอยแล้ว
ใช่กูถอยแล้วเนี่ยกูถอยแล้ว
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ทำมาทำมาทำมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแบ็คไอ้สัส
ทำมาข้างบนแม่แบ็ค
ไอ้แบ็คมันชิปไปแล้วดิชิปได้ปะรอดปะ ถอยกูจะได้ถอยไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยคาถอย
เดี๋ยวจะตามวิ
มาทำมาทำมาทำมาเนี่ยฮิว
ทันไหมเนี่ย โอ้โห
เทเซอร์
โอ้โหไอ้เหี้ยบ๊อบชนกูตอนแม่ง ulti ไอ้เหี้ย
สองอันติ
อ๋อ
ไม่เป็นไรกูเก็บ ulti ไว้
damage น้อยจังเลย
แต่ไอ้เหี้ยมันแบบเหี้ยมากอะ
เจอแอดอย่างนี้อีก
แม่ง ฝั่งนู้นมาฝั่งกูได้ไหมยิงฟรีๆดูดิไอ้เหี้ยนี่ตัวล้วงกับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย damage 1,900ไอ้เหี้ยกับ 1,400อะ
น้อยมากเลยแบ็ค1,700ครับ
แต่นาแล้วกูอะ
สวย
โอ้โหแม่งวิจิตรผักไอ้เหี้ย
ตีฮิว
โอ้โห ไม่มีอะไรออกมาเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้อุดรูด้วยนะแท้งมันอะ
บิวหน่อยแบ็คคิวโอ้โหที่แบ็คที่ไหนวะ ที่ไหน
แม่งไอ้สัตว์ใช้ skill กระแทกใส่กูไอ้เหี้ย โอ้ขออีก
แล้วน้ำอยู่แล้วน้ำอยู่น้ำอยู่น้ำอยู่โอเค
นิดเดียวนำอยู่นิดหนึ่ง
กูจะติดไปแล้ว
นิดเดียวเอง นำอยู่แค่นี้
นี่ขนาดกูตายไป damage แม่งยังอยู่หลักเท่าเดิมกันอยู่เลยไอ้เหี้ย
พันยังพันอยู่เลยอะ นี่กูจะเลยนะ
เออ
เทเซอร์เปลี่ยนดีกว่ามั้ง
แอนนายิงฟรีๆอยู่เนี่ยเทเซอร์แอนนายิงกูฟรีๆอยู่จังแรดโดดข้ามหัวไปเฉยเลย ไอ้เหี้ยแอนนา เฮ้ย ไอ้เหี้ยแอนนานี่ โอ้โห
กูยิงคนหนึ่งอยู่
ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ไอ้สัตว์วิจิตร
แอดอยู่ข้างในเนี้ย
วิจิตรวิจิตรไปแล้วเออระเบิดวิจิตรไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยระเบิด
แอดอยู่ในห้องนั่นแหละนะ
ยิงแอดอยู่มันออกมาไม่ได้มันกดมันอยู่
เอามาตาแบ็คเอามาตา
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไฟใส่กูฮิวได้ปะ
ฮิวอยู่ มันฮิวกูอ๋อ
โอ้
เหี้ย
ไม่ ครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ
ไอ้เหี้ยเทเซอร์โอ้ยเหี้ย
เลือดไม่ครึ่งเลย
เปลี่ยนตัวเหอะจริงเทเซอร์อะ
กู ไล่บีแม่งเลย กูปั่นแล้วแบบ ตัวเขียวแม่งเลยสัตว์หอกยัด ไอ้เหี้ย ดู damage ไอ้แม่งฝั่งหนูแม่ง 3,000 ไอ้เหี้ย
กูลงไปนะกูลงไปนะ 5,000แล้วไหนเฮีย2,700อยู่เลยเนี่ย
โอ้โห ตายแกไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างล่างนะออกมาเลยไหมหรือไง
กูอยู่นี่นะข้างบนไก่แบ็ค
หาแอดให้กูอะ
มีแบ็คอยู่มีแบ็คอยู่มันดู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 มันแบ็คมัน
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งซับสามตัวไอ้เหี้ยวิ่งมาโอ้
เอาตาอ๋อ
เออเข้ามาป่วนจบเลย้สัตว์เอ้ย
โอ
คือดีว่ามันมาหยิบอัดหน้าพวกกูอะ
ใช่
กูไปอัดหน้าแอดแม่งซับแม่งแบบ anti-heal แล้วก็ลุมบูมเลยไอ้เหี้ยแม่งป่วยเอ้ย
กูไม่เห็น DPS เลยเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้
เนี่ยดูเดี๋ยวมันไปจึ๊กๆกันอีกแล้วโอ้ย โอ้ข่วยเอ้ย
The enemy is pushing their barricade.
เอ้ยแม่ง
Come to me.
เออ
Stop the enemy immediately.
รถยังไม่เลยเลยไม่เลยมันรถยังไม่เลย
ไอ้เหี้ย เลยแล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีมันน่ะต้องรอมันน่ะ
ยังไม่เลยกูอยู่ที่รถเนี่ยกูโอ้โห แอดจะตาย
เออ
เวรกรรม
ไม่ได้นะเว้ย
คือมันไม่มี DPS เว้ยเราไปอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เออ
Time to put a stop to their efforts.
พอเราตายไอ้พวกควยนี่ก็ไปตายอ่ะไอ้เหี้ย
เออเซ็งว่ะ เออ เออ
อันติสัตว์ด้วย
Anguish and despair. Surrender to my will.
เออ
There's a test subject.
คิดว่ากูไม่รู้เหรอมันแจกตรงนี้
ตายยังเนี่ย โอ้โหนานเลย ไอ้พวกเหี้ยนี่วิ่งตัวปิวเลยสัตว์เอ้ย
คือมันไปแยกล้วงแล้วมันทำไม่ได้
มันล้วงไม่ได้เว้ยมันตายเว้ยมันเข้าไปอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแทนที่จะสแปมอยู่ฝั่งนี้ข้ามไปจังเลยไปตายฝั่งนู้นน่ะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรข้ามไปอยู่นั่นน่ะ
ดีว่ามันอยู่ข้างบน
มีตัวอะไรบ้างอะดีว่าตัวเดียวอ่ะยิงอยู่
ดีว่าอยู่ข้างหลังอยู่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 
ลุมมันเนี่ยกลับมาลุมมันเนี่ยแตกแล้วเนี่ย โอ้โหลุยแค่เรายิงกันนะเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ย
กูจะตายปะ
อยู่เรื่องไม่ขึ้นเลย
ยิงแอดอยู่แอดตายแล้ว
เปิดด้วย
ไปที่รถเลยเดี๋ยวไอ้นี่
แต่นายคนตายนะ
ไล่ไปจิต
ตาย
วิจิตจะตาย โอ้ไม่ตายสัตว์ แอดไอ้เหี้ยครึ่งหลอดแล้วแอดอะโอ้ยเทเซอร์
สวย
เออเหี้ย โหแอดอยู่มือมุนยิงครึ่งแม่ง
เฮ้ยขวาบน
เออ ไอ้เหี้ยหลับ ไล่บีแอดอยู่โอ้ยเทเซอร์อยู่ไหนเนี่ยแอดตายแอดตาย
ดีว่า มันไล่พี่
แอดนะ
ดีว่ามัน
โอ้ข่วยกูกันแอดให้แล้วทีนี้แม่ง
ดีว่ามันได้พี่ support อย่างเดียวเลย
โยซ้ายมือแมงวัน เทเซอร์ไอ้เหี้ยมึงฆ่ามันไม่ได้ยิงมึงเลยอะ
โอ้ยิงกูก่อนเลยนะแมงวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงซับอะไอ้เหี้ยแม่ง
ยิงก่อนด้วยไอ้แล้วกูยิงมันตายเองด้วยนะ
แม่งไอ้เหี้ย
กูยิงมันยิงกูก่อนด้วยแล้วกูยิงมันตายเองด้วยเป็นไงตาละจันนาค
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้แม็กมาไอ้แม็กมายังแม็กมายังโอเค
มาแล้ว
แอนไหม
พี่เอ๋ยไหนที่ไหนกูจะตาย
กูพยายามหามันอยู่มันเอาซาเลียมานะ
อยู่หลังมึงเลยกูอยู่หลังมึงอยู่หลังมึง
บี้ไมล่าอยู่ครึ่งหลอดแล้วไมล่าจะตายแล้วโอ้ไมล่าชิปไปแล้วนะไมล่าชิปไปแล้ว
ทำแล้วไหม นี่ไม่ได้ไปไหน
ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ
ตอนนี้ไฮโลตอนนี้ไฮโล
อ๋อเห็นแล้วอยู่ข้างล่างโอ้โหไอ้เหี้ย
หลบบ๊อบได้หลบบ๊อบได้หารูหมดระวังหารูตรงกูหลบตรงกูหลบบ๊อบตรงกูแบ็คแบ็คมาที่แบ็ค
อยู่
หลบบ๊อบได้หลบบ๊อบได้หยุดรถได้ด้วย
หลบอยู่หลบอยู่
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้บ๊อบด้วย ล่างนะ
กูกดแอร์การแอดออกไปโอ้โหแต่เหี้ยซาเลียจีโคตรแรงเลยสัตว์แม่งแต่กูเอาแอดออกไปอยู่เมื่อกี้ ไมล่าชิปไปแล้วไอ้เหี้ยตาย เฮ้ยกูยิงซาเลียอยู่ ชาร์จมันเยอะมากเลยโอ้โห
กูก็ยิงเหมือนมึงแหละ จะตายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไอ้นายอยู่ในนี้วิ่งมาอยู่ ไอ้นายขึ้นไปข้างบน หลับไม่โดนไอ้เหี้ย
ไปยัง
โดดออกไปแล้วไอ้สัตว์โดดไปข้างนอกข้างนอก ตาย หุ่นเป็นไงมั่ง
คุณดันอยู่
ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อย
โอ
โอ้ ยแบบพลิกไฟห้าวันพ่อไอ้สัตว์พ่อไอ้เหี้ยสัตว์จะได้ไอ้เหี้ย
5,000 ไอ้เหี้ย เดือบ
อันนี้ไม่จะหมื่นเลยไอ้สัตว์
หมื่นด้วยซ้ำ
แม่ง
โอ้โห
หมื่นแล้วซาเลีย
กูจะถึงมันอยู่แล้วเนี่ยนิดเดียวเอง โอ้
นี่กูโดนจะ
แบ็คอยู่หมื่นเนี่ย
กด skill แม่งบ๊อบมาชนไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยโห
เหี้ย
โอ้โหเกิน